ขอแนะนำนายกเทศมนตรีนครลำปาง ผู้มุ่งมั่นขับเคลื่อนเทศบาลนครลำปาง สู่นครแห่งความสุข สมดุล มั่นคง และยั่งยืน ด้วยการบริหารที่โปร่งใส มีส่วนร่วม และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง นายกพี่คม นายปุณศิลป์มณีนันท์ นายกเทศมนตรีนครลำปาง ประวัติการศึกษา ปริญญาโท คณะเศรษฐศาสตร์การเมือง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต เอ็ม บี เอ ด้านผู้ประกอบการ และด้านการตลาด มหาวิทยาลัยโดมินิกัน สหรัฐอเมริกา ประสบการณ์การทำงาน นายกสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญลำปาง สองสมัย รองประธานหอการค้าจังหวัดลำปาง ประธานมูลนิธิศูนย์มะเร็งลำปาง สมาชิกสภาเทศบาลนครลำปาง นายกสโมสรโรตารี่ลำปาง พร้อมคณะผู้บริหารขออาสาทำงานเพื่อลำปางที่ดีกว่าเดิม ประกอบด้วย รองนายกเทศมนตรีนครลำปาง นายเอกอิ่มเจริญ นายกฤษดาพรรัตนพิทักษ์ นางสาวภัทริญญา เดชาวัฒนโชติ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครลำปาง นายสุวัฒน์ตรีมานพันธ์ นายมาโนชเพชรสุริยา นายจารึกชูวิเชียร เลขานุการนายกเทศมนตรีนครลำปาง นายดำรงฤทธิ์วิรัตเกษม ฝ่ายนิติบัญญัติของท้องถิ่น สภาเทศบาล เสียงจากประชาชน ผู้ขับเคลื่อนกฎหมายท้องถิ่น เสนอแนะ ถ่วงดุล ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหาร ให้มีประสิทธิภาพและโปร่งใส นำโดย นายสุบินชุ่มตา ประธานสภาเทศบาลนครลำปาง นายนวพัฒน์ไหวมาเจริญ รองประธานสภาเทศบาลนครลำปาง นายวรดลหวานแหลม เลขานุการสภาเทศบาลนครลำปาง และสมาชิกสภาเทศบาลนครลำปาง เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ประกอบด้วย นายธเนศสายฤทธิ์ นายสงกรานต์โยปินตา นายวรุษแหลมคม นางสาวพินทิพย์มูลจันทร์ สมาชิกสภาเทศบาลนครลำปาง เขตเลือกตั้งที่สอง ประกอบด้วย นายพัฒน์โลหิตการ นางสาวมาธีรา สัทธาธิก นางสาวพิชสา สัตสินธราธร นายธนพล แสงวิจิตร นายธเนศ มังกรไพบูลย์ นายพจน์เพียรจริง สมาชิกสภาเทศบาลนครลำปาง เขตเลือกตั้งที่สาม ประกอบด้วย นายเทวรัน หันหิรัน นายสุทัศน์ พุทธวงศ์ นายจรูญเติงจันตะ นายสัญชัย มโนเพรียว นางสาวงามตา วิญญาภาพ นายสมบูรณ์คุรุภากร สมาชิกสภาเทศบาลนครลำปาง เขตเลือกตั้งที่ สี่ ประกอบด้วย นางสมทวิน นันทสุวรรณ นายสุพัฒน์ชัยยานนท์ นายสุคน อินเตชะ นางวลีรัตน์ วิภาสีนิมิตลาย นายณัฐกิจบรรจงจิต นายนพคุณแตงเลี่ยน